เอ่อ what do I say ผม
แล้วดีดีให้ผม
สี่สิบหกปี
อ่า
สี่สิบหกปี
อืมสี่สิบหก
สี่สิบหกปี
สี่สิบหกปีใช่
แล้วเก่ง
สี่สิบหก
เออพูดไทยเก่งเนาะ
ปี
ตาแล้วสีฟ้าเลยนะ
เออ
คุณชอบคุณชอบอะไร คุณชอบอะไร ฟุตบอล
ปลาดุก
What's ปลาดุกปลาดุกอะไร
วาดรูป
ปลาดุก
วาดรูป
ปลาดุก
วาดรูป drawing
Drawing.
Yeah.
Ah, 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 like ปากกา ดินสอ drawing.
เนี่ยปลาปลาดุก
You can draw something now. ตัวนี้คุณอืมคุณปาปารุคุณปารุตัวนี้
ชอบปลาดุก
ได้ถ้ามี
Is a book.
ตอนนี้
You want you want paper?
Is a book เออ
ต้องการกระดาษ
ครับ
โอ้ยรอสักครู่
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
จะไปเอากระดาษมา
เอากระดาษกับดินสอมาให้
ชอบอะไร
เฮ้ยบอกว่าอุทาน is a book หนังสือ.